สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะช่วงใกล้รุ่งของวันนี้ฝนกระหน่ำเลยค่ะฝนตกหนักนะคะ ช่วงเช้ามาแม่ดอลล่าก็สำรวจต้นไม้โดยเฉพาะถุงเงินถุงทองนะคะก็เห็นไหลใหญ่ๆของถุงเงินถุงทองที่ปลูกในกระถางหน้าห้องพักนะคะเพื่อนๆค่ะสุดยอดมากเลยค่ะไหลเท่านิ้วก้อยเลยค่ะเดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไหลของถุงเงินถุงทองที่ปลูกในกระถางนะคะเท่านิ้วก้อยแม่ดอลล่าเลยค่ะ ทีนี้ไหลตัวเนี้ย อีกสัก1 เดือนนะคะค่อยขุดค่ะเพราะว่าไหลเขายังอ่อนอยู่นะคะสังเกตก็คือเขายังเป็นสีขาวอยู่นะคะเพื่อนๆยังไม่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะถ้าตัดไปชำเนี่ย อัตราการ เน่าเนี่ยจะเยอะมากเลยนะคะ ก็รอให้เขา แก่กว่านี้ก่อนนะคะค่อยตัดไหลออกนะคะเพื่อนๆไหลก็จะออกตามกาบใบอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าลอกออกก็จะเกิดไหลนะคะถ้าขุดลงไปนะคะ ก็จะเจอไหล รอบๆโคนต้นของ ถุงเงินถุงทอง อายุต้นของถุงเงินถุงทองต้นนี้นะคะที่ให้ไหลแม่ดอลล่าก็6 เดือนค่ะเพื่อนๆ6 เดือนแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ระยะการให้ไหลค่ะ ใบของเขาก็จะเริ่ม ที่จะ มีรอยยับนะคะเพื่อนๆมีรอยยับแล้วก็ใบก็จะ ไม่ใหญ่ มากกว่านี้แล้วนะคะ ใบของเขาจะมีรอยยับทั่วทั้งใบเลยค่ะ นี่เลยพอฝนตกนะคะเพื่อนๆน้ำฝนก็จะอยู่เต็มถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มถุงของใบถุงเงินถุงทองเลยค่ะกิ่งเขาก็จะเอ็นนะคะบางครั้งแม่ดอลล่าก็จะช่วยต้นไม้อย่างนี้ค่ะ เทน้ำฝนออกนะคะ เทน้ำฝนออกจากใบของเขาค่ะนะคะถ้าใบไหนที่มีถุงที่ โน้มต่ำลงนะคะก็จะเป็นที่รองรับน้ำฝนค่ะเพื่อนๆ3กระถางเนี้ย เพื่อนๆคะถุงเงินถุงทอง3กระถางที่อยู่หน้าห้องพักแม่ดอลล่าเนี่ยทั้ง3กระถางเนี่ยเข้าสู่ระยะการให้ไหลแล้วนะคะเพื่อนๆใบเริ่มยับกันแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ หมั่นสังเกตหน้าดินบริเวณหน้ากระถางนะคะถ้าไหลโผล่ขึ้นมาก็ต้องหาดินเนี่ยมาเพิ่มนะคะมากลบไหลของเขาไว้นะคะ อย่าง ต้นนี้ก็เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะหาดินมากลบนะคะต้นโน้นก็เหมือนกันค่ะ คือพอเรารดน้ำ ก็จะทำให้ หน้าดินเนี่ยกระชอกออกนะคะ เวลาฝนตก หน้าดินก็จะกระชอกออกเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แก้ไขโดยการหาดินมาเติมค่ะนะคะ สวยงามนะคะ ถุงเงินถุงทองชมใบได้ตลอดทั้งปีนะคะ ตอนนี้ที่แม่ดอลล่ายังไม่ได้ชมก็คือดอกของถุงเงินถุงทองนะคะ ก็รออยู่ค่ะว่าเขาจะออกดอกช่วงไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาเลาะดูถุงเงินถุงทอง หลังจากได้น้ำฝนนะคะว่าเขามี ความสดชื่นขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองต้นนี้นะคะ ปลูกลงกระถาง เข้าระยะที่จะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเปลี่ยนลงเข่ง หรือว่ากระถางที่มีไซส์ใหญ่ขึ้น เพราะเขาเจริญเติบโตได้เร็วมากนะคะเพื่อนๆ ถ้า พลิก ดูก้นกระถางเนี่ยรากของเขาทะลุเลยนะคะ ทะลุกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำฝนเต็มเลยค่ะ เต็มถุงนะคะ เดี๋ยวช่วยเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลย คือปกติน้ำพวกนี้ก็จะระเหยนะคะ เมื่อมีแสงแดดนะคะ แล้วใบของเขาก็ จะ เด้งขึ้นนะคะ ตามธรรมชาติของถุงเงินถุงทองนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เลย สวยงามค่ะ ส่วนบริเวณนี้ รอบๆกระถางเศียรนาคราชแล้วก็ ว่านสบู่เหล็กนะคะ แม่ดอลล่าก็เอาถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าแยกหน่อนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้บริเวณนี้จะได้รับแสงแดดนะคะ 80-90% ต่อวัน เวลาแม่ดอลล่าย้ายหน่อของถุงเงินถุงทองเนี่ยจะไม่อนุบาลในร่มเลยนะคะ พอย้ายเสร็จก็ให้เขาได้รับแดดเลยค่ะ เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ใบของเขาเนี่ย ดันขึ้นมาเนี่ยเกือบจะเท่ากับ บอนสีแล้วนะคะ อายุต้นก็จะเข้า2 เดือนแล้วนะคะ แถวหน้าเนี่ยค่ะ เป็นหน่อของถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าแยก จะเข้า2 เดือนแล้วค่ะนะคะ ด้านหลังนี่1 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ รอดทุกหน่อนะคะ เพื่อนๆ โตทุกต้นค่ะ เพื่อนๆ หลายใบด้วยค่ะ เป็น หน่อที่มาจากต้นแม่ที่ ให้หน่อดกๆที่ให้ไหลดกๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้นแม่ต้นเดียวกันนะคะ ที่ปลูกใส่เข่งนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห นี่พร้อมเลยค่ะ พร้อมทั้งลงดิน พร้อมทั้งลงกระถางนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าได้ไปก็คือเปลี่ยนกระถางแล้วก็ ดูแลเขาต่อไปนะคะแป๊บเดียวเขา ใบใหญ่ big size เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองต้นนี้นะคะเอาลงดินนะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะแม่ดอลล่าสังเกตว่าใบเขาจะเล็กนะคะเล็กกว่าปลูกลงกระถางแล้วก็การยุบตัวของใบเนี่ย ยุบตัวเร็วนะคะเพื่อนๆยุบตัวเร็ว จุดเด่นของเขาก็คือการให้ถุงทองที่สีชัดนะคะ สีชัดมากๆเลยถุงทองที่สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยอันนี้ถุงเงินนะคะถ้าจะเอาออกก็เอาออกได้เลย ตัวนี้ก็เข้าสู่ระยะการยุบตัวก็ถุงเงินนะคะเพื่อน นี่ค่ะกัดไปทั้งใบ แต่ เนี่ยค่ะเขาให้ใบ3ใบเองนะคะแล้วก็กำลังอุ้มท้อง เดี๋ยวแม่ดอลล่า ดูทรงพุ่มเขาก่อนนะคะถ้าแม่ดอลล่าเอาใบนี้ออกเขาก็จะเอ็นมากเกินไปก็เดี๋ยวให้ใบนี้เนี่ยอยู่ก่อนเพื่อให้ทรงพุ่มของเขาไม่เอ็นมากเกินไปนะคะเพื่อนๆ ชอบที่การกัดสีของถุงทองนะคะนี่ค่ะ สีสันแบบ สุดยอดมากเลยนะคะถุงใหญ่ กัดสีสวย ถึงแม้ขนาดของใบนี่จะไม่ balance นะคะเพื่อนๆจะไม่ balance แต่ว่าความงามของสีเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองต้นที่2ที่เอาลงดินนะคะก็ไม่แตกต่างกันค่ะเพื่อนๆการเจริญเติบโตก็ไม่พุ่งเหมือนอยู่ในกระถางนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็การยุบตัวของใบก็ จะเร็วกว่า ปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือการปลูกลงดินนะคะ แต่ที่เหมือนกันคือการกัดสีของถุงทองนะคะการกัดสีของถุงทองนี่จะชัดนะคะสวยค่ะ นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝั่งนี้ก็คือหน่อของถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าแยกชุดที่3นะคะเพื่อนๆกำลังงามเลยค่ะนี่ค่ะต้นเล็กๆนะคะก็ยังมี3ใบนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะแล้วรากของเขาเดินดีมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยสังเกตนะคะ ไม่ต้องสังเกตเลยค่ะเห็นเลยเนี่ย เห็นไหมคะรากของเขา เยอะเลยค่ะ นะคะแค่เอาดินมากลบนะคะแล้วก็ รดน้ำแค่นี้เขาก็เจริญเติบโตต่อไปได้ เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ รากยังไม่ทะลุกระถางแต่ลอยอยู่หน้ากระถางแล้วนะคะเพื่อน นี่ค่ะ งามเร็วจริงๆนะคะ แล้วก็รอดทุกหน่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ แสงแดดกำลังมาเต็มๆเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าแยกหน่อตั้งแต่ชุดแรกชุดที่2กำลังได้รับแสงแดดนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะใบไม่เหี่ยวใบไม่เฉาเลยนะคะเพื่อนๆกับเด้งนะคะ เด้งสวยเลยค่ะนะคะเพื่อนๆบริเวณด้านหน้าของถุงดำเนี่ยเริ่มแห้งแล้วช่วงเย็นถ้าฝนไม่ตกแม่ดอลล่าก็จะมารดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆหน่อถุงเงินถุงทองนะคะ สวยงามมากเลยค่ะโตเร็วด้วยนะคะให้หลายใบด้วยนะคะแล้วก็ ระบบรากของเขาเนี่ย ออกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ไหลของถุงเงินถุงทองนะคะที่เขาโผล่ขึ้นมาหน้ากระถางไหลใหญ่ๆอวบๆนะคะแต่ยังไม่ถึงระยะที่จะต้องตัดไหลนะคะเพื่อนๆให้เขาเป็นสีน้ำตาลเข้มก่อนค่ะนะคะค่อยตัดนะคะเอาไปชำ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองอีกเยอะเลยค่ะนะคะ ตอนนี้เขากำลังได้รับแสงแดดค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะแสงแดดเต็มๆเลยนะคะไม่มีผลต่อถุงเงินถุงทองในความที่จะทำให้เขาใบเฉา ใบเหลืองใบแห้งนะคะกลับทำให้เขา ใบใหญ่ใบเด้งสวยเลยค่ะนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ